แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 2,500 คำเกี่ยวกับ HarleyDavidson StreetGlideSpecial พร้อมข้อมูลราคาและมีการแนะนำช่อง Car Update เป็นภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Update ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหายาก หรือรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวเราจะนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับคุณแบบละเอียด ครบถ้วนและเข้าใจง่ายถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Update ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานสายทัวริงของค่ายอเมริกันที่คนทั่วโลกรู้จัก นั่นก็คือ HarleyDavidson StreetGlideSpecial มอเตอร์ไซค์คันใหญ่สายดุที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ความเป็นเอกลักษณ์และเทคโนโลยีอัดแน่นที่พร้อมจะพาคุณไปลุยได้ทุกเส้นทาง HarleyDavidson StreetGlideSpecial เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากในกลุ่มรถตระกูล Grand American Touring ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นความหรูหราผสมผสานกับความดิบอย่างลงตัว และฟีเจอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางไกลโดยเฉพาะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายทัวร์ที่ชอบการเดินทางไกลๆหรือการออกทริปในวันหยุดยาว มาดูกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อน Street Glide Special มาในทรง fairing หน้าแบบ batwing ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson มานานหลายปีไฟหน้าทรงกลมเดี่ยวขนาดใหญ่LED Daymaker ให้แสงสว่างชัดเจนในยามค่ำคืน และยังดูเท่ไม่เหมือนใครตัว fairing ถูกออกแบบให้มีความโค้งมน ช่วยลดแรงต้านลมและยังเพิ่มความสปอร์ตอีกด้วย ตัวถังน้ำมันมีขนาดใหญ่จุได้ประมาณ 22.7 ลิตร ช่วยให้คุณเดินทางได้ไกล โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ลายเส้นตัวถังเรียบหรูโลโก้ Harley-Davidson ถูกวางอย่างมีสไตล์บนถังน้ำมัน ชุดเบาะนั่งแยกส่วนระหว่างผู้ขับและผู้โดยสาร มีความนุ่มสบายรองรับการขับขี่ระยะไกลได้อย่างดีเยี่ยม ท้ายรถมาพร้อมกระเป๋าข้างสีเดียวกับตัวรถทั้งสองฝั่ง ความจุเยอะสามารถใส่สัมภาระเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆได้แบบเหลือๆระบบปิดกระเป๋าเป็นแบบล็อกด้วยกุญแจเพื่อความปลอดภัย ขอบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบการเดินทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Street Glide Special ใช้เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 114 V Twin ความจุ 1,868 ซีซี เป็นเครื่องยนต์แบบสูบคู่รูปตัว V ให้พละกำลังและแรงบิดอย่างมหาศาล ระบบระบายความร้อนแบบอากาศน้ำมัน และมีเสียงเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson อย่างแท้จริงให้แรงบิดสูงสุดที่ประมาณ 163 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 3,000 รอบ นาทีทำให้การเร่งแซงหรือขับขี่บนทางลาดชันเป็นเรื่องง่ายดาย ระบบเกียร์ 6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง คอลัชเป็นแบบ Hydraulically Actuated ซึ่งช่วยลดแรงในการบีบคอลัชทำให้ขับขี่ได้สบายในทุกสภาพการจราจร ระบบท่อไอเสียแบบคู่ 2 INTO 2 Chrome Exhaust ให้เสียงทุ้มแน่นสะใจแบบรถครุยเซอร์พันธุ์แท้ ช่วงล่างของ Street Glide Special ด้านหน้าเป็นโช้คแบบ telescopic พร้อมเทคโนโลยี Dual Bending Valve ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คหลังคู่แบบมือปรับ ที่สามารถตั้งค่าความแข็งอ่อนได้ตามน้ำหนักบรรทุกและสไตล์การขับขี่ ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากสำหรับรถที่ออกแบบมาเพื่อเดินทางไกล ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดามาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกขณะเข้าโค้งหรือถนนเปียก นอกจากนี้ยังมีระบบ Reflex Defensive Rider System หรือ RDRS ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยควบคุมรถขณะขับขี่ อาทิระบบควบคุมแรงบิดขณะเลี้ยวระบบเบรกขณะเข้าโค้ง และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเป็นต้น อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Street Glide Special คือระบบ Infotainment แบบ Boom TM Box GTS หน้าจอสัมผัสสีขนาด 6.5 นิ้วพร้อมลำโพงคุณภาพเยี่ยมให้คุณเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธรับสายฟังเพลง และใช้ระบบนำทาง GPS ได้อย่างสะดวกหน้าจอยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ Voice Recognition เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่ทางไกลสบายขึ้น ไม่ต้องเร่งคันเร่งค้างไว้นานๆ และยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกด้วย น้ำหนักตัวรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 376 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าหนักพอสมควร แต่ด้วยศูนย์ถ่วงที่ต่ำการกระจายน้ำหนักที่ดีและระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาอย่างลงตัวทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้นกว่าที่คิด พูดถึงเรื่องสีสัน Street Glide Special ก็มีสีให้เลือกหลากหลายทั้งสีด้านและสีเงาเช่น Vivid Black Atlas Silver Metallic Red Rock Billiard Grey และสีพิเศษที่เปิดตัวเฉพาะในแต่ละปี ซึ่งทุกสีได้รับการเคลือบอย่างพิถีพิถันและดูพรีเมียมสมกับราคาที่จ่ายไป และแน่นอนอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ ราคาของ HarleyDavidson StreetGlideSpecial อยู่ที่ประมาณ 1,499,000 บาทในประเทศไทยทั้งนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามโปรโมชั่นของตัวแทนจำหน่ายในแต่ละช่วง รวมถึงภาษีนำเข้าและค่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในส่วนขององค์การบริการหลังการขาย Harley-Davidson ก็มีศูนย์บริการอย่างเป็นทางการในหลายจังหวัดทั่วประเทศ มีช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอะไหล่แท้และบริการดูแลรถครบวงจรทั้งการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระยะไปจนถึงการตกแต่งเพิ่มออปชั่นต่างๆตามความต้องการของเจ้าของรถ สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Street Glide Special ก็สามารถเข้าไปชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Harley-Davidson ใกล้บ้านท่านหรือจะจองผ่านออนไลน์ก็มีบริการให้เลือกหลากหลายช่องทาง พร้อมโปรโมชั่นผ่อนสบายๆ หรือของแถมพิเศษตามแคมเปญแต่ละช่วง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์แบบ V-Twin ความรู้สึกก็ขอองค์การครอบครองรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และประสบการณ์การขี่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ Street Glide Special คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่น่าสนใจของ HarleyDavidson StreetGlideSpecial มอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับพรีเมียมที่มาพร้อมทั้งความดุดัน ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีทันสมัย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับโลกยานยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นเด็ดๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนกันอีกเรื่อยๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือปรับเนื้อหาเฉพาะกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ